คิดต่าง ได้ผลต่าง ความถี่จิตถูกเหนี่ยวนำได้จากสิ่งรอบตัว พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ ฟีดในเฟซบุ๊ก ละครที่คุณดู เนื้อร้องของเพลงที่คุณฟัง ข่าวสารจากเพื่อนที่คุณคบหาสมาคมด้วย คุณคิดว่า คุณควรอ่านหนังสือพิมพ์หัวเขียว หัวชมพู ตอนเพิ่งตื่นนอนไหม คุณเคยบ่นเรื่องความโชคไม่ดีของคุณมาตลอดชีวิต เกิดมาจน แม่ไม่รัก ครูคอยจับผิด ไม่มีเส้นสาย งานน่าเบื่อ เจ้านายลำเอียง เป็นเพราะคุณถูกเหนี่ยวนำเชิงนี้มาตลอดชีวิต ใช่หรือไม่ มนุษย์เป็นความสั่นสะเทือนที่สวมร่างกายเนื้อ แต่ความถี่ของจิตวิญญาณในวัยเด็ก มักถูกครอบคลุม เหนี่ยวนำด้วยความถี่ของคนรอบข้าง กว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ ก็มักจะหาตัวตนภายใน ไม่พบเสียแล้ว คุณไม่เคยถูกสอนให้ฝัน คุณไม่เคยถูกสอนให้จินตนาการ สำหรับประเทศกสิกรรม หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินอย่างประเทศไทย การที่คนจะมานั่งเฉยๆ ขบคิดอะไรอะไร สังคมพ่อแม่พี่น้อง ก็จะประณามว่า เป็นผู้เอาเปรียบทางแรงงาน การเรียนหนังสือเป็นการท่องจำข้อมูลที่สืบทอดกันมา เริ่มจาก ท่องจำ เล่าเรียนบทสวดมนต์ในวัด นานมาแล้ว สังคมไทยสอนให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ เพราะเกิดก่อนมีประสบการณ์ชีวิตมาก่อน ในอดีต หนึ่งชั่วชีวิต คือเหมือนเหมือนกัน ลูกชาวนาเกิดมา ทำนาต่อจากพ่อแม่ ตายไปก็ยังเป็นชาวนา ใช้ความรู้จากพ่อแม่ย่ายาย ทั้งชีวิตก็ยังใช้ได้ดี ปัจจุบันลูกชาวนามีต่างชาตินอมินี ให้คนมากว้านซื้อที่ดิน ขายทั้งแปลงได้มา หกสิบ ล้าน ไม่มีความรู้บริหารการเงินเลย พี่น้องรีบมาทำดีด้วย ขอโน่นนี่ นั่น อ้างสัมพันธภาพ เงินหมดไม่รู้ตัว ที่ดินทำกินก็ไม่มีแล้ว จะใช้ชีวิตอย่างไร ความรู้เรื่องการทำนาก็ช่วยอะไรไม่ได้ บางคนแบ่งขายที่นาส่งลูกเรียนปริญญาเหมือนลูกคนข้างบ้าน หวังว่าจะได้งานดีๆ เป็นเจ้าคนนายคน ลูกเขาสอบได้หมอ ก็น่าส่งเรียนอยู่หรอก ลูกเราได้คณะมนุษยศาสตร์เอกไทย ลูกจบปริญญาตรีตกงาน สมัครงานสามร้อยคน เอาเพียงสองตำแหน่ง กลับมาอยู่บ้านนอกไม่ได้ เพราะใช้ชีวิตเป็นคนเมืองไปแล้ว ไม่มีใครเคยนั่งฝันกลางอากาศว่า จริงๆชีวิตนี้อยากได้อะไร พวกเขายังไม่ตื่น การไม่ตื่นไม่ใช่ความผิด แต่แบกทุกข์ติดตัวไปอีกนาน ชีวิตมนุษย์บนโลกเป็นทวิภาวะ มนุษย์ไม่ชอบความเป็นทุกข์ แต่ถูกยึดไว้ด้วยกาวเหนียว ให้ติดอยู่ในห้วงแห่งทุกข์ ทุกข์คือความถี่จิตไม่ตรงกับความถี่ของตัวตนที่สูงกว่า ทุกข์คือไม่พึงใจ แต่คนส่วนใหญ่เลือกบ่นเรื่องความทุกข์ เลือกโยนความผิดให้คนรอบข้าง เลือกทับถมตัวเอง เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์ เนื่องจากเด็กทารกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และกว่าจะเจริญเต็มวัยใช้เวลาหลายปี ผู้ใหญ่ในสังคมต้องช่วยเหลือเด็กในด้านความเป็นอยู่ทางกายภาพมากมาย ผู้ใหญ่จึงนึกว่าเด็กไม่รู้อะไร เป็นผ้าขาวรอให้ผู้ใหญ่ครอบงำ การอบรมเลี้ยงดูแบบมนุษย์ส่วนใหญ่ พาเราห่างไกลออกจากความเป็นตัวตนเดิมแท้ จนไม่ทราบว่าทุกข์คือไฟแดงในชีวิต ให้หยุดทำ หยุดพูดในสิ่งที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ หรือหันหลังให้กับสถานการณ์นั้นๆ ให้รักษาใจเราไว้ ให้ผ่องแผ้วเป็นสุขอยู่เสมอ มนุษย์จะบอกว่า ไม่ได้หรอก ฉันจะลาออกจากงานได้อย่างไร จะเอาอะไรเลี้ยงตัวล่ะ ถ้าทุกข์เพราะงานแล้วไม่ลาออก อีกไม่นาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคมะเร็ง ก็จะตามมา ใจที่ทุกข์บอกร่างกายแล้ว ร่างกายหาข้ออ้าง ไม่ฟังความขัดข้องหมองใจ ความไม่ไหลลื่นของอารมณ์ เริ่มขัดขวาง การไหลของพลังงานชีวิต กลายเป็นขัดขวาง การทำงานของเครื่องจักรที่เป็นร่างกายนี้ ในเวลาต่อมา เมื่อสิ่งที่ทำ ที่พูด สถานที่ที่อยู่ คนที่คบหาสมาคม แล้วทำให้ทุกข์ การทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างง่ายๆ ขั้นแรก คือ หยุดมีปฏิสัมพันธ์ และถอยออกมา แต่คุณก็จะเคว้งคว้าง แล้วจะให้ทำอะไรเล่า ก็ให้แสวงหาสิ่งใหม่ๆ พบปะกลุ่มคนใหม่ๆ หาทักษะหรืออาชีพใหม่ ลองทำดู หรือพักงานท่องเที่ยว ปล่อยใจ ให้สบายสักพัก ไม่ได้หรอก ไม่มีเงินจะไปเที่ยวที่ไหนได้
แล้วใครจะเฝ้าบ้าน เดี๋ยวขโมยก็ขึ้นบ้านหรอก
จักรวาลได้ยินเต็มหู ไม่มีเงิน ขโมยขึ้นบ้าน ถ้าคิดเช่นนี้ คุณคิดว่า กฎแห่งแรงดึงดูด จะจัดอะไรมาให้ ทั้งทุกข์และสุข เป็นพลังงานที่มีกระแสโมเมนตัม ยิ่งพูดซ้ำพูดซาก เรื่องความทุกข์ ใครจะมาดึงออก มันสวนกระแส ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่อยู่ในกระแสสุข ใครจะเอาเรื่องทุกข์มาให้ ท่านเหล่านั้นก็ปัดเรื่องทุกข์ออกไป ไม่มีโอกาสมาก้ำกลาย คุณที่อ่านบทความนี้ คงจะเป็นผู้แสวงหาหนทาง ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองปรารถนา สิ่งแรกที่ต้องทำ คือหยุดความคิด และเปลี่ยนไปคิดในทางตรงกันข้าม วางข้อจำกัดลงให้หมด ทำตัวเหมือนเป็นเด็กๆเล่น ติดต่างว่า ฉันจะลางานสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็จะไปทะเล กาวเหนียวในหัวก็จะได้บอกว่า ใครจะให้ลาได้ตั้งห้าวัน นายโกรธแย่ เอ้า ก็คุณมีสิทธิ์ลา ก็กรอกใบลาตามสิทธิ์สิ นายจะโกรธไหม มันไม่เกี่ยว ไปทะเลได้อย่างไร เงินก็ไม่มี แล้วเที่ยวทะเลมันใช้เงินเท่าไหร่กันล่ะ ไม่รู้นี่ ก็เขาว่ามันแพง ก็ลองโทรไปถามค่าที่พักดีไหม ลองเคาะบนอินเทอร์เน็ตสิ ปลายปีที่แล้ว ผู้เขียนได้ห้องพักหาดป่าตองคืนละห้าร้อยบาท ที่พัก เพิ่งทำเสร็จ เพิ่งทาสีใหม่กิ๊ก มีห้องครัวทำกับข้าวได้อีก แถมอยู่ข้างแมคโคร ถ้ารู้อย่างนี้ ไปเที่ยวภูเก็ตนานแล้ว นึกไปเองตลอดสิบปีที่ผ่านมา ว่าเที่ยวภูเก็ตแพงเกินวงเงิน หรือลองคิดดูว่ามีเพื่อนคนไหนบ้าง ที่มีบ้านอยู่ใกล้ทะเลนะ ลองโทรไปถามว่า จะไปค้างได้ไหม อย่างแย่ก็คือเพื่อนปฏิเสธ หรือบอกว่า อยากชวนตั้งนานแล้วเนี่ย แต่กลัวเธอจะไม่ว่าง หรือมีเพื่อนคนไหนมีคอนโดติดทะเล หรือมีวัดไหนอยู่ใกล้ทะเล ก็ไปวิปัสสนาในแมกไม้ธรรมชาติสักห้าวันก็ได้ อย่าให้ข้อจำกัดแบบเดิมๆ มายับยั้งความอยากเปลี่ยนพลังงานของเรา น้ำเป็นสิ่งวิเศษที่เคลียร์ปมพลังงานติดค้างออกจากร่างกาย น้ำ บ่อน้ำ สระน้ำ น้ำตกว่าดีแล้ว น้ำทะเลดีที่สุด เพราะเกลือมีประจุทำให้ถ่ายประจุไฟฟ้าสถิตที่ไม่สมดุลออกจากร่างกายได้ ดื่มน้ำแร่ แช่น้ำทะเล ปล่อยจิตใจให้ลันลา ไปกับเสียงคลื่นหาดทราย และสายน้ำ ล่องลอย หยุดโมเมนตัมของความขุ่นมัวในชีวิตได้ชะงักนัด หลังจากแช่น้ำจนหนำใจ ก็เริ่มคิดเรื่องสุขใจ ถามตัวเองว่า ถ้าได้ทุกอย่างที่ใจปรารถนา แบบไม่มีข้อจำกัด ตัวเองต้องการอะไรบ้างในชีวิต คิดอะไรออกก็จดไว้ อะไรบ้างที่คุณรู้สึกดี การไปเที่ยวคนเดียวในที่ที่ไม่เคยไป การรับประทานอาหาร สนทนาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูง เคยอยากเรียนทำขนม แต่แม่ห้าม เคยอยากเรียนภาษาต่างประเทศ ตอนนี้ประชาคมอาเซียนกำลังจะเปิด คุณลองเรียนภาษาเวียดนามดีไหม ปีสองปีข้างหน้า ปีกกล้าขาแข็ง ภาษาใหม่แม่นแล้วก็ลาออกจากงาน ที่นายไม่น่ารัก แล้วก็ไปเปิดบริษัทแปลเอกสาร คิดไปแบบไม่แคร์คำตอบแปลกๆที่ผุดขึ้นมา แล้วก็จดบันทึกไว้ เพื่อทบทวน ฉันเป็นอิสระจากพันธนาการของคนรอบข้าง เริ่มจากก้าวเล็กๆในวันนี้